อยหกบาทพี่
ค่ะห้านาทีสุดท้าย
คุมมันตัวนี้มี เอส พี เอฟ ด้วย เอส พี เอฟสามสิบ
คุ้มมาก
พี เอ บวกบวกบวกนะคะนะ
ค่ะ ใช่
ถูกมากเลยนะสามร้อยเจ็ดสิบสี่
แต่ยิ่งใช้ยิ่งเป็นผิวเหงื่อออกยิ่งเป็นผิวคือลองเปิดใจ
ห้านาทีสุดท้าย
จริง
พี่หันหน้ามา
ตัวใหม่
ทุกคนราคานี้มันเป็นเพราะคูปองจับนะครับใครจะซื้อแป้งอ่ะหรือรอราคาที่ดีสุดก็คือตอนนี้เลยนะ
ยิงเลยเหรอ ตั้งแต่เช้าไงหลายชั่วโมง หลายชั่วโมงหลายชั่วโมงอันนี้เป็นตัวเทสเลยค่ะ
พี่หันหน้ามา
ถ้าใครแป้งหมดแล้วเพราะว่าผ่านมาแล้วเดือนหนึ่งเนาะ
มองบน
ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาตินะเรามองธรรมชาติ น้องบอกว่า คิวไว้เท่าอกน้อง
ตลับใหญ่เฉลี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทใช่ใน
อ้วนอยู่
ไม่ใช่สูง
ราคานี้นะครับ
ปกติอ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทยังไม่ตลับเล็กเลยปกติตลับเล็กขายสองร้อยสิบเก้าบาท
ใช
ใช่ถูก
ไซส์
่
ต้อง
เนี้ยสองร้อยสิบเก้าบาทแต่วันนี้ถ้าพี่ซื้อตลับใหญ่อ่ะ
ค่ะ
เหลือละร้อยแปดสิบเจ็ดบาท
เขาถามว่าพี่แก้มบุ๋มใช้เบอร์ไหนคะ
เบอร์หนึ่งค่ะอ่ะพี่พีทเข้ามาเลย
คุ้ม
สี่นะ
เห็นปะ
มาก
อืม
ยังให้งานผิวผู้ชายใช้ได้ข้างนี้อะดูหมองคล้ำดูแบบตื่นมาตั้งแต่ตี่ห้าวิ่งงานอยู่วิ่งไม่หยุดนะคะเหมือนร้อนเงินต้องจ่ายหนี้รายวันแต่ข้างนี้ดู
ใช
เป็นหมวกกันน็อก
แบบเป็นผิวแบบเออผู้ชายสุขภาพดีดูแบบเออเพิ่งตื่นมาทำงานตอนหกโมงเย็น
ไปวิ่งด้วยออกกำลังกาย
เออ
ทาหูด้วย
แล้ววันนี้ใจของเราเร็วมากสิบนาทีเราใจจะหนึ่งแสนแล้ววันนี้คนดูไม่ขี้เกียจเคาะใจให้เราเลยน่ารักมาก
แล้วใจน่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่ปกติคนดูเขาดูเพลินไง
อ่า
พี่อันเนี้ยลอง
วันนี้คนดูน่ารัก
ใจน่ารักแล้วเลยอยากขอ
ใช้ดูจริงๆ พวกก็พูด
พี่พีใช้เบอร์อะไรคะ
เบอร์สองครับเบอร์สองครับ
แล้วหนูอะงงมากทุกคนใช้น่ะใช้แบบเร็วจังวะ
สี่นาทีสุดท้ายกับคูปองที่จะจับนะคะ
จริง
สามร้อยเจ็ดสิบสี่บาท
หนูใช้ไม่หมดสักทีตลับนึงหนูใช้ได้นานนาน
ๆถูกมากนะถูกมากจริงๆ
รีวิวเลิศมากค่ะ
ใช่เขาเป็นเด็กฝึกงานของหนู
ใช
ใครที่ยั่งไม่หมดแต่ว่า
จะเอาอะไรครับคุณบุ๋ม
ไม่รู้จะจะตุนก็ได้หรือว่าถ้ายังไม่ยังเยอะแล้ว
ตุน
เอาอะไรไหมครับ
รีวิวให้หน่อย
ใช่ให้คนที่เขากำลังแบบจดจดจ้องจ้อง
ป้ายยาใช่ จะจะต้องต้องให้เพื่อนป้ายยาหน่อย
ใช่ เขาจะได้แบบกดเลย
สามนาทีสุดท้ายเหรอคืออะไรอะ flash sale
ค่ะ
แต่เซลสองนาที
flash sale ค่ะ ราคานี้จะอยู่กับเรา
ได้สองเก้าเก้า
สามร้อยเจ็ดสิบสี่กำลังจะหมดครับ
ถูกมาก
มาก
อันนี้ไซส์เล็กเหรอ
ใช่
ไม่อันนั้นเป็นเซตทดลองใช้ครับ
ก็ไซส์เล็กไง
เซนิใช่
โปรเปิดใจไงที่ผมเหลือเท่านี้
ใช่
จะบ้าปะ
กับซอง
ถูกเกินไปปะ
เอาอะไรไหมครับ
ไปเลยไหมคะ
พี่เป็นไรอ่ะ
ก้าวใจมากคำว่าครับเมื่อกี้
ครับ
เป็นผู้ช่วยบุ๋ม
นี่
เป็นเด็กฝึกงาน
จ้า
เขาบอกว่าเด็กฝึกงานเรียบร้อยจ้าชอบแก้มผมรีวิวสินค้ามากกบน่ารักมากวันนี้สดใสเวอร์
ขอบคุณค่ะ
ตื่นกี่โมงคะ
จริง
เขาบอกว่าใช้ดีจริงๆไม่แพ้
น่ารักเนาะ
อ่อมแล้วเนี่ยแม่
เนื้อแป้งเนียนคือดีจริง
ฮะ
อ่อมละหมดแรงละ
รู้รู้ตื่น
อุ้ยอ้าว
เฮ้ย
รู้
คุณพี่
รู้ตื่นมา
หนูตื่นสามโมง
เขาบอกว่าวางไว้หน้าบ้าน
กว่า คือ
หน้าบ้านไหนไม่มี ไหนกินมาดูที่บ้านเราปะ
ทุกคน
ค่ะ
อย่างที่บอกนะว่าสองนาทีสุดท้ายในราคาสามร้อย
อะไร
เขาไปส่งผิด
เจ็ดสิบสี่นะ
ใช่ค่ะ
เปล่า
อะไร
แล้ว
โลสลัด
ทุกคนก็จะมาบอกว่าขอหน่อยขอ
จ้ะ
ไม่ใช่บ้านเรา
หน่อยขอโปรแป้งหน่อยเนี่ยเป็นโปรที่ดีสุดแล้วในไลฟ์คือราคาตอนต้นชั่วโมงอ่ะสองทุ่มอ่ะมันมีคูปองจับ
บ้านเราด้วยไม่ใช่ เพื่อนผิดบ้าน
มันเลยได้ราคานี้นะครับปกติหนึ่งตลับสามร้อยเก้าสิบเนาะ แต่เนี่ยเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทใครใช้สีอะไรกดเลยนะคือจะบอกว่าอีกสองนาทีพอ flash sale หมดมันไม่ใช่ราคานี้แล้วนะครับ
พี่ก็
อันนี้มันเป็นราคาต้นชั่วโมง
รับได้มันรับพอพี่ก็นึกว่า
หยุดเต้น
จริงๆจริง
มัน ไม่ได้โทรหาพี่
จดเจ็บเนาะ
ๆมามามาใครเข้ามาซื้อแล้วฝากแชร์หน่อยนะครับเราเรา
เพราะว่าเขาบอกว่ามีคนออกพี่ออกมาแล้วเด็กน้อย
พี่เห็นอันนี้ยัง
ฝากหลายอย่างเลย
พี่เห็นอันนี้ยัง
ยังเลย
ซอยอื่นนู่นบ้านข้างในนู่นไม่รู้ซอยไหน
ทำไมน้องน้องถึงไม่มีกางเกงล่ะ
ชินจังทำถึงอีกแล
บ้านเราแต่ว่าไม่ซอยข้างใน้นู่นไม่ใช่เนี่ย
ว
น่ารักจัง
แสดงว่านี่ซอยเปล่าวะ
พี่อยากจะ TikTok
ไม่ใช่ใน
อุ้ย
ในเออ
ใช้นานติดทนเธอซื้อไปเถอะราคาโคตรดี
ใช่ จริงๆสามร้อยเจ็ดสิบสี่คือราคาที่ดีสุดในไลฟ์แล้วนะ
ไม่ใช่นี่ไงไม่มีรถกอล์ฟมันมีรถกอล์ฟไม่ใช่บ้าน
หวัดดีทุกคนหวัดดีพันหกร้อยคนนะครับใครเข้ามากดซื้อได้เลยนะตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นอย่างอื่นกันแต่ว่าจะบอกว่าตอนนี้เป็นราคาที่ดีสุด
เขา ติด
ของต้นชั่วโมงเลยนะจริงๆ จริงๆ
จะเปิดต่อไปเลย
ไม่
เขาบอกพี่อยู่ว่ามีคนออกมารับพี่ก็ว่ามีเด็กน้อยอยู่พี่ก็โทรให้เด็กมารับใช่ไหม
แค่ไหน แค่ไหน แค่ไหน
เด็กน้อยบอกว่า
น้อยไม่ต้อง
ไม่เห็นมีใครมาส่งของเลยบอกว่าอย่างนี้
ไม่ต้องแล้วไม่ทันแล้ว
เขาอยู่อยู่กับพี่แอมไง
<laughs>
ก็เลยดึงไปเลย
ไม่ดีเลย
คิดว่าน่าจะยังไม่ถึงเนอะว่า
ขอกัดไหนขอกัดไหน
โอ้อะไรนะ
ดีใจไหม เจอกันดีใจไหม
บ้านของเขา
ดีใจไหม เจอกันไหน มา หนึ่งนาทีสุดท้ายทำไมทุกคนเงียบ
หนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ
อุ้ยพันแปดแล้ว
หนึ่งนาทีสุดท้ายจริงๆนะ
คุณลูกค้าคะใครที่กำลังนะคะ
สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะครับสวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้มีคูปองจับตอนสองทุ่มราคาแป้งตลับคู่ในตลับใหญ่
หวานอยู่
น่ารัก
ราคาแค่สามร้อยเจ็ดสิบสี่บาท
ค่ะโอ้ย
คนที่ได้
จ่ายตังค์ได้เลย
ไม่ถึงนาทีแล้วค่ะ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้ว
อีเหลืออีกไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ
แล้วก็วันนี้เราโปรมาปลอบใจทุกคนนะคะที่ไม่มีคู่วันนี้หวานมากค่ะ
วันนี้โปรเป็นครูเหรอ
ถูกต้องโปรคู่
มาทุกคนใครเข้ามาก
ปลอบใจตัวเองก่อนเลยก็คือ
ดซื้อแล้ว เรายังต้องรบกวนต่ออีกคือแชร์ให้ด้วยนะครับแชร์ไปในกลุ่มแม่บ้านแชร์ไปในกลุ่ม
ปลอบใจ
คนเลี้ยงมดคันไฟ
คนเลี้ยงมดคันไฟ
เข้ามา
แต่หนูอยู่กลุ่มคนเลี้ยงมดตะนอยทำยังไงอ่ะ
แชร์ไปในกลุ่มคนเลี้ยงปลาช่อน
หนูเคยไอ้มดตะนอยคือตัวดำๆป่ะที่เขาตะกอนเลย
บุ่ม ที่มันตัวใหญ่ๆมีตูดอ่ะที่มันกระดุกกระดุกกระดุกอ่ะ
ใช่ ไม่มดตะนอยตัวดำๆป่ะ
สองพันแล้ว
ตอนเด็กๆกันหนูชอบเอามาแล้วก็ให้มันมากัดหนังเราในเล็ก
เออว่ะ
ไม่มันตัวใหญ่มันกัดเจ็บมดตะนอยอ่ะ
อ่ะแล้วมันมดอะไรอ่ะ
มดตะนอยไม่ค่อยเห็นแล้วเดี๋ยวนี้หายไปไหนหมดไม่รู้
มดแม่ใครเคยเล่นป่ะเอามดตัวใหญ่ๆอะสีดำอะแล้วก็มากัดตรงเนี้ย
ทุกคนในตะกร้าทุกอย่างราคาถูกหมดกด
ไม่มีใครเล่น
เขาบอกว่าอยากได้อายไลเนอร์พี่พีแจ้งหน่อยค่ะ
ได้เลย ไม่ทำแล้วครับ
อายไลเนอร์
มดอะมดอะไรอะ
เขาเบื่อจะขายแล้วก็เลยไม่ทำ
อายไลเนอร์เลือกพะเล
มด อะไร
อะไรครับ
ลูกแมว
มดอะไรอะมดดำตัวใหญ่
อ๋อ
อ๋อปันให้เราอ้วนอีกแล้ว
นึกว่าโปรใหม่
มดง่ามเหรอ
โปรใหม่ละมายัง
ตะกร้าฮอตแตกไปแหละอ๋อราคาเด้งกลับแล้วค่ะโอเค
ใช่หรออ่าใช่
ใช่ flash sale หมดแล
สี่ร้อย้สิบหกบาทแล้ว
ว
เศร้าไหม
เออใช่นี่แหละหรอใหญ่ขนาดนี้เหรอเนี่ย
เขาบอกว่าแชร์ไปในกลุ่มปลาหมอคางดำให้แล้วนะคะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเต็มแล้ว
มดง่ามเออแล้วเอามาเล่นหนีบอ่ะ
เขา
นึกออกปะไม่เคยหรอ
ไม่เคย
พี่จุ๋มเคยเล่นมดสีดำปะ
มดสีดำ
ตัวเล็กๆอะตัวไม่ตัวใหญ่ๆหน่อยมดตัวสีดำๆอ่ะ
มดตะหน่อย
มันไม่ใช่มดตะนอยเขาพูดอยู่ก็ไม่ใช่มดตะนอย
ที่มันกัดเจ็บๆนะนะ
มดยา ไม่มันจะเป็นแบบ
เขาเรียกมดเหม็น
มดขยัน
มันไม่ใช่มดเหม็นพี่
ตัว
มดตะเกียบ
พีท
ใหญ่ๆเหรอ
เขาเรียกว่ามดไม่เหม็น
มดเอ๊ะ
มดงามงามเนี่ย
มดเอ็ก
มดดำ
เขาบอก
ถ้า
มด วีสาม
ตัวงามๆหัวสีส้มๆนะตัวส้มๆนะ
ตัวดำ
มดแข็งแรง
เคยเคยเอาแต่
ทุกคน
แล้วมันเอาให้มันมาดึงเนื้อเรา
ตัวสีส้มนะ
ใช้ยังไม่หมด
นิดนึงอะ
เคยเคยเอาแต่ตัวไอ้นี่ตัวสี
เลยไม่เป็นไรงั้นเข้ามาดูเฉยๆ
ของ
ส้ม
มดลิ้น
เล่นวัยเด็กของดารา
เขาเรียกมดอะไรวะที่
มาหนูเสิร์ชให้
นี่แหละอันนี้ถูกแล้ว
ตัวสีส้มตัวใหญ่ๆในต้นมะม่วง
มดง่าม
เนี่ย
อ๋อ
สีด
มดอะไร
อืม
ำ
เออเออนึกออก
ล่าสุด
อันนั้น
นึกออก
อะล่าสุดพอพูดถึงเรื่องมดอะ
อันนั้นเอามากัดอันนั้นน่ะ
ก็ไปนั่งไล่ดูคลิปมด
เคยจะเอาสีส้ม
เอามดมาทำสงครามกัน
ใช่
เอามดปล่อยมดร้อยตัวสู้กับแมลงสาบร้อยตัว ไม่รู้ใคร
โอ้หนูเคยดู
สรรหา
ใครชนะนะ
แล้วคิดว่าใครชนะ
มด
ตอนแรกอะมดดูเหมือนจะชนะสิบนาทีแรกอะ
มดงามตัวสีดำ
แต่ว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่งแมงสาบมันปล่อย ก๊าซอะไรไม่รู้อะเหม็นมาก
อ่า
เหม็น
แหม
แล้วแล้วมดก็ตายกันไปเยอะทีนี้มันก็ไปรวมกลุ่มกัน
เฮ้ยเดี๋ยวปิ้วนะ
มันก็ไปรวมกลุ่มกันเป็นแบบเกาะกลุ่มเป็นก้อนอยู่ตรงกลางอะ
แช่ตู้เย็นไหมมันจะละลายหรือเปล่า อ๋อ
ให้ทุกคนมาทำร้ายไม่ได้มันฉลาดนะเป็นเหมือนสปาร์ตา
แล้วไม่ให้ทีมงานกินหรอ
ให้เรา
เอาพยักหน้า
ไม่ต้องขอ
สปาร์ตาคืออะไรบุ๋ม
ใช้ไม่ได้ ลบ
มีด
แช่
สปาร์ตาคือ
อะไรอ่ะ
คุณใช่จ้ะ
เจอเราอาจจะพูดผิดสปาร์ตัน
อ๋อเขาใส่น้ำแข็งแห้งมาเลยอ๋ออันนี้
โอ้ยเขาใส่นี่มาให้แล้ว
นักรบ
นักรบอะไรคะ
นี่
ใช่ไหมคะ
ที่มันเอามาล้อมวงกันอยู่กับเป็นก้อนตรงกลาง
สีเย็นนั่นแหละ ไม่กินอยู่แล้วไอ้คิวเอ๋ย
เพื่ออะไร
เพื่อว่าจะได้รวมตัวสู้ไงหันหลัง
ได้กินอยู่แล้วนี่
สู้กับใครอ่ะ
ชนกัน ศัตรูไง
ศัตรูอยู่ที่ไหน
เขาบอกว่าใช้แป้ง
ก็หันหลังชนกันงี้ไง
ใช้แป้งมาสามปีแล้วค่ะ
มันดูเหมือน
ยังไงนะเอาไป เอาไป
เอาดีๆนะ วาง
หันหน้าชนได้ไหม
วันนี้จะเปิดร้านส้มตำเจ๊
เอาเอา
หันหน้าชนได้ไหม
บุ๋ม
ขายไปคนเดียวเลย
มดวีสามมดงามจ้า
หันหน้าชนได้ไหม
ใครยังไม่จ่ายเงินจ่ายเลยนะคะก่อนที่คูปองจะหมด
วันมีอีกเรื่องหนึ่ง มีอีกเรื่องเอ้าเรายังขายอีกเหรอ
เปล่าค่ะใครที่ได้คูปองไปแล้วไงพี่พีท
อ๋อจ่ายตังค์ให้หน่อยนะครับจะบอกว่า
โอเค
หนูเพิ่งไปย้อนคลิปดู
ว่า
ไอ้นักบาสชื่ออะไรนะ เสื้อแดงอะชื่ออะไรนะที่พี่พีทบอกว่าพอ
อ๋อซากุระงิ
โอ๊ยไม่ใช่เอาใหม่ชื่ออะไรเอาใหม่นักบาสอะ
เป็นการ์ตูนปะ
ที่ถามหมูวันนั้นได้ไลฟ์ไง
เขาบอกว่าอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบเก้าทับหนึ่งสี่ศูนย์
สลัมดัง
เออ
ไม่รู้ก่อนพระหายากมากเลยนะ
เปล่าไอคนคนคนที่หัวแดงๆอ่ะชื่อซากุระงิ
ขนาดที่อยู่ใน
เข้าไปซอยสิบ
ก็พี่พีถามถึงเรื่อง
ชื่อเรื่องชื่อสลัมดังค่ะ
พี่พีถามหนูว่าหนูเพิ่งไปดูคลิปย้อนหลัง
มาแล้ว
ยายเก่ง
แล้วไงต่อ
เราจะไปตามหา
ยายเก่งพูดอ๋อไม่รู้จักรู้จักเซเลบ
ก็ไม่ผิด
แล้วคนก็ขำยายเก่งแล้วฉันนั่งดูอยู่ฉันก็ขำเหมือนกันฉันก็
เขาคง
ฉันก็เข้าใจแล้วยายเก่งตลกเนาะ
วันนี้วันนี้หนูไปอ่าน คือ
อ่านไปคนเดียวนะไปทำส้มตำกินละโอ๊ยอะไรอ่ะ
ไป มาคุยกันก่อนขอคุยด้วยไม่ได้คุยกันเลยวันเนี้ย
เขาบอกว่าใช้ของเพาะแก้มบุ๋มเลยค่ะ
เรา เราคุย
ขอบคุณค่ะ
เราคุยกันก่อน เรา
ยืนเดินมันปวด
เราเอาตะกร้าออกไหมเอาเอานั่งเรานั่ง
ได้ค่ะ
เราตะกร้าออกไหม วันนี้วันนี้
เราขายวันนี้เราขายแค่นี้แหละ
โอ๊ยจะพูดอะไรกันนะกันนะอ่ะพูดมา
เรา เรายังไม่ได้คุยกันเลยเราคุยกันบ้าง ก็บอกแล้วไงว่าเวลาคุยกันของเราอยู่หน้าไลฟ์นี่แหละเราไม่มีเวลาอื่นได้คุยกันพอตอนเดินขึ้นไปเราก็ทำอย่างอื่นแล้ว
ทำอะไรคะ
ทำอะไรคะ ทำอะไรกันคะ
วันนี้วันนี้
มโนเรื่องราวเองด้วยว่าทำอะไรไม่ได้ทำด้วยซ้ำ
วันนี้ อ่ะเราตะกร้าออกยัง
เอ้าเอาต่างหูใส่ต่างหูข้างเดียวตั้งนานสยาไม่บอกเลย
จะบอกว่า จะบอกว่าวันนี้เขามี เขามี
ใส่ตอนไหนยังไม่รู้เลย
เขาบอกว่าแบบ
อบคิดก่อนแล้วค่อยพูดเริ่มต้นใหม่เอาใหม่
ไม่จะรอตอนที่หนูสนใจแล้วเราจะเริ่มพูดให้ฟัง
ไม่มีงั้นไปละ
เขาบอกว่าถ้าใครตอนนี้มีลูกอ่ะเป็นเจนอัลฟาซึ่งเจนต่อมาคือเจนเบต้าเนาะ
ก้ายังอยู่อยู่นะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเราจะรู้สึกเครียด กว่าเลี้ยงเด็ก เจนก่อนๆมากๆเพราะว่าล่าสุดแต่ละคนมีบุคลิกที่ เป็นเอกลักษณ์มากอ่ะเขาบอกว่า บ้าน ของแม่ที่เจอล่าสุดก็คือ บอกว่า
เขากิน
เรียนจบอยากทำงานแล้วตอนนี้มีวุฒิอนุบาลสอง
โดนฝนหมดแล้วมั้งแล้วไปตามหา
อยากทำงานแล้วอ่ะคือไม่ไม่ไปเรียนแล้วแต่ว่า มีบ้านหนึ่งบอกว่า คือเขาก็คอมเมนต์นะเนาะเขาบอกว่าลูกเจอความฝันตัวเองแล้วว่าโตขึ้นไปอยากเป็นอะไร
ไปตามหาไหมคิว
ลูกบอกว่าโตขึ้นไปอยากเป็นเจ้าแม่กวนอิม
อ่ะ
อาชีพไง
เอาว่าไม่ผิดนะ
จริงเขาไม่รู้แล้วดูคำอ่ะ
เหมือนอาชีพพระ จริง